สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาว พารวยเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมีการเนาะโทรสัมภาษณ์แสดงความยินดีกับปู่วัดป่าอุดรเนาะหลังจากที่เลขออกเนาะตัวเลขแนวทางของปู่ก็ได้เข้าเลขเพ่งของปู่เนาะเข้า32ตรงๆเนาะอ่าตัวเลขแนวทางของปู่เลขเพ่งก็ได้เข้าสองงวดติดแล้วเนาะอ่า เฮาก็ไปโทรแสดงความยินดีนำตอนนี้ก็จะเป็นตอนช่วง4โมงแลงของวันที่ 1 กันยาเนาะ เอาสิเป็นจังใดเนาะสิได้ตัวเลขแนวทางต่องวดเลยบ่หรือว่าสิเป็นจังใดเฮาก็ไปโทรไปแสดงความยินดีกับปู่นำกันเลยเนาะ
กราบนมัสการค่ะปู
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการปู่
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะปู
หมูยินหมูยินชัดอยู่เนาะ
ค่ะปู
ชัดเจนอยู่ปู่
โอ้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 อ่าอ่าอ่า
เลขเพ่งเข้าแตกปู
โอ้
บาด
กูกับเพ่งได้คักอีหลีเนาะเห็น
ครับ
ค่ะ
สามหมื่นเกิงเลยไหมโอ้เพ่งกันได้เออ
ครับโอ้แสดงความยินดีน้ำปู
สามสอง
แสดงความยินดีน้ำ
โอ้โอ้
สามสองตรงๆเลยเนาะเลขเพ่ง
แล้วก็แสดงความดี้ใจน้ำ
โอ
FC ผู้เพิ่นหมานพร้อมปู
ผู้เพิ่นตามผู้
โอ้โอ้โอ้ยสาธุสาธุให้ได้ทุกคนผู้ก็ยังให้ได้ทุกคนเลยนี่ก็ได้ก็ผู้ก็
ครับ
แต่ว่าตัวเพ่งเห็นเป็นตัวก็เห็น
ค่ะ
เห็นสามหมื่นเกิงนั่นล่ะผู้เพ่งก็เลย
ค่ะ
เพ่งเห็นสามเราก็เลยมาจับออกสามสองแล้วก็สาม
แม่นค่ะปู
สาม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 สี่บ่
ครับสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามสาม
ครับเออ เออ
เอาอีหยัง
โอ้ก็เลยมาเข้าสามสองเก
ไม่
เลขเพ่ง
โอ้โอ้โอ้มาเข้าสามสองเนาะ
ครับ
ค่ะปูเขาสามสองค่ะ
โอ้สามสองเต็มเต็มๆเลยตัวนี้
ค่ะ
แมนเข้าสามสองตรงๆเลย
เขาตรงๆเลยปู
โอ้โอ้โอ้อาอาโอ้ยปูก็ยังให้ FC ได้ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะแต่
สามสองสามสี่สามห้าเนาะเลขเพ่ง
จ้า
ตัวปูเคยถือที่ข้างนอกมันออกที่สามสามนี่
โอ
แม่นอยู่ปูเสียดายเนาะค่ะเนาะ
้ปูปูได้เว้าอยู่
เออปูเคยถือที่ข้างนอกปูก็ฝันว่าขึ้นไปทั้งโบสถ์ปูก็กัดว่าอ้าเคยถือเลขตัวนี้นะอยู่ข้างนอกจะเป็นฆราวาสนะ
ค่ะปู
ครับ
ออกออกมากันปูก็ซื้อหาสามสามออกมาสี่โมงแรกกันสี่สามสามโอ้ยปูก็ถือแต่สามสามนะ
ค่ะปู
ครับ อัน
เออ
มันอันมันไก่ไหมปูก็เลยโทรมาแสดงความยินดีก่อนเดี๋ยวมือไม่จังสิเข้าไปนะปู
อืมอืมอืมได้บ่ไปหยังเออเออบ่ได้ไปหยังเออก็เข้าอยู่เนาะก็เนาะ
ครับครับเลขเพลงเข้า
ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ก็เข้าอยู่เออเลขเข่งเออเอาหัวก้อนก็เข้าสามตัวตัวพุ่นนี่
แน่นอนเลยปู ครับแมนครับแมน
แม่นค่ะปู
งวดนี้เข้าตัวตรงเลยเนาะ
โอ้ผู้กับเพ่งก็บอกว่าห้าสามเจ็ดผู้ก็บอกขึ้นว่าห้าสามแปดเด้อเลขเพ่งนะดอกอันมาลงมันก็จะเป็นห้าสามหกนะดอก
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยไป
ปู
ขึ้นเป็นห้าสามแปดเด้ก็เลย เข้าสามตัวตัวนี่งวดต้นผ่านมาก
ค่ะ
อืมงวดนี้ผู้ก็มาเพ่งอีกก็เห็น
ครับ
เมื่อนั้นเพิ่นก็ขึ้นให้มาเพ่งอยู่ให้อัน ทั้งสองหมอปูมาปูกับบ่ท่านใดนั่นเนาะปูกับบ่ท่านใดอัน
ครับแมนครับ
ได้ตูได้หยังเพิ่นกับบ่ท่านเลขบอกเพิ่นก็มาเลยนะ
ปูก็ได้เว้า
ค่ะแม่นอยู่
ก็บ่ได้บ่ท่าน
อยู่มือพวก
ค่ะ
ได้ฝันเนอะ
ครับมือพวกผมไปอันวิไลให้โชคชะบาป้ารวยบ่าวกุ้งกับสาเล่าไปปูก็เว้าอยู่ได้
ก็ เออ
เพ่งเห็นคักอีหลีนี่สามตัวเมืองเกิ้งปูว่า
เออ
ครับ
ยังเขียนสามเมืองเกิ้งนั่นล่ะปู่ก็ว่าเอ๊ะเดี๋ยวยังใส่เนาะคือสามตัวเดียวบัดปู่ก็เลยว่า เอาก็เลยมาจับบอกว่าเอาเป็นสามสองสนอก
ครับ
ก็เลยจับบอกเป็นสามสองแล้วก็สามสี่เพราะว่าเบ่งใส่เป็นยิ่งเนาะก็เลยเอาน้ำเป็นยิ่งเป็นสี่
ท่านก็ยันบ่ได้ยินนะเพิ่นยันดังโพด
ครับผม
ก็เลยจับบอกสามคูสามสอง
ครับปู่
สามสี่สามห้าสามห้านั่นเนี่ยเป็นมิ่นดอกเว้ยเพิ่นเอา
ครับ
ผู้แปลออกเขาแต่สามสองกับสามสี่สองคู
ค่ะ ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ ปูเว้าอยู่ค่ะ ของปูมีสามสองกับสามสี่
อืมอืม อืมอันแบบมิ่นเพิ่นเลยว่าผู้เอาสามหาในเพียงว่าเพิ่นเลยเอาแล้วแต่กันมากก็เขียนลงเพิ่นก็เลยเขียนลงของของแบบแบบมิ่นเพิ่นเออ
จ้า ค่ะ
แบบมิ่นเพิ่นนั่นเขียนลงสามหาผู้ก็เลยผู้ว่าเอาแต่สามสองกับไม่ยิ่งก็เป็นต้องเป็นสี่สินะ
สีแดง
ค่ะปู
ผู้ว่า
โอ้อะ
อืม
ก็เลยเข้าสามสองเนาะ
เนี่ย
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยเสียดายสามตัวนี่มันอันเป็นสามสามหมดเลยเนาะเป็นเป่าเนาะ
ค่ะปู ปูกับไหมาอันตัวเป่าหันสี่สามสามเนาะปูเนาะมันหันเป็นสามสามสองเนาะ
โอ้ผู้ก็ เออ เออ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 ผู้ให้ตัวเป่าผู้ว่ามันเคยออกผู้เคยถืออยู่แม่งนอกผู้แต่เขาผู้กันฝันอย่างที่ผู้ไปทั้งโบสถ์นี่มันมันใหญ่พระพุทธรูปออก แต่ว่าเด็กตัวผู้เคยถือผู้ไปหันนี่ มันออกที่สามสามนะผู้จำได้ซะนี่
จ้า
ครับ ปูก็ว่าใหญ่ลงอยู่นี่ล่ะปู
ผู้ก็เลยมั่นใจว่าเออผู้ก็มั่นใจว่า เอาตัวนี้ละเอาที่สามสามนี่ละสนอก
ปู
ค่ะ
แต่ว่า
ว่าใหญ่ใหญ่ลงหลุมปูเลยว่าหั่นนะ
เออเออใหญ่ใหญ่ลงผู้ว่าใหญ่ลง
ครับเหล็กเหล็กมันสีลงมันก็เลื่อนเลื่อนลงมาเป็นสามสอง
ค่ะ
อืม เข่าสามสองตรงๆเลยเนาะ
ครับตรงคักตรงแน่ได้ปูโอ้ย
ค่ะปู
โอ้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 เอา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 
ว่ามาขนคิงลุก เออขนคิงลุกยำยำเลยปูเดี๋ยวนี้
ไอ้ได้น้ำผู้สูทุกคนละผู้ก็บอกอยู่ผู้ก็บอกอยู่ดิผู้ก็มั่นใจว่าให้ FC แอดมินเนี่ยเอาไปปลดหนี้ปลดสินเนอะผู้ก็บอกว่าให้เอาไปลงไปแดงผู้นี้ผู้บอกอ่ะ
ค่ะ ค่ะแม่นปู
ผู้มั่นใจไหลนะ
แม่นค่ะแม่น
เออผู้บอกว่าผู้ใดมีทุนเหนียวไปจองป้ายแดงผู้นี้ผู้บอกอ่ะ
แม่นชื่อได้อยู่ครับชื่อได้
ค่ะแม่นค่ะ
เออ
อยู่
ผู้ว่าผู้ว่าว่าแม่นใส่ว่านั่นผู้ผู้ให้นี่ให้ไปปลดหนี้ปลดสินเนอะผู้ก็บอกดิ
ค่ะปู
เออ ผู้ว่าไปมีทุนเหนียวไปจองป้ายแดงเด้อว่าท่านผู้กับถ้าบอกอีหลีล่ะผู้ก็มั่นใจนะแต่เขาเห็นขึ้นทั้งโบสถ์นี่ผู้ก็
ค่ะ ได้จองป้ายแดงอีหลีแล้วปูออกอันเขาโตเพ่งคักอยู่
บอกเต็มเต็มๆเลยล่ะที่สามสองที
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อสามสามสองที
ค่ะปู
โอ้อย่าเป็นเขาสามตัวเนาะ
เก็บเขาสามตัวเอาไม้เนาะปูงวัน
ครับ
อืมอืมอืม
นี้เนาะค่ะปูเนาะ
อืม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 ผู้ก็
เดี๋ยวให้ปูน เพ่งเอาไม้แล้วก็ฝันก่อนเนาะปู
เออเออผู้มือนั้นผู้กับเพ่งละเห็นสามตัวเดียว
สิ ค่ะ ค่ะปูปูสิจุดทูบบ่ค่ะงวดนี้ปู
ก็เมื่อนั้นก็บ่ได้ว่าสิจุดได้บัดนี้อั่นทางช่องเพิ่นมาเพิ่นเลยว่ากูเลยถามมามีธูปบ่กันได้เอามาจุดลองเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อันเลขธูปมันเป็น เป็นแปดที่หยังแปดสองศูนย์บอกเลขธูปเหรอ
ค่ะแม่นค่ะ เลขถูกแปดสองศูนย์เขาเลขเพ่งเนาะปูเนาะ
โอ้ เออเขาเลขเก่งผู้เออเขาเลขเก่งสองงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
อืมเขาเลขเก่งสองงวดแล้วงวดก้อนเนี่ยเขาสามตัวบนงวดนี้ก็งวดนี้ก็เขาอ่าสองตัวบนเนาะ
เขาซองงวดแล้ว
ครับผมครับ
ค่ะปู
อืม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 
เขาคักเขาแน่นี่พูดตรงครับเลยบ่ได้กลับเลยตรงคักตรงแน่
อืมอืมอืม เป๊ะเลยนะเนาะเออ
ครับโอ้ยคันมันอยู่ใกล้ไปแล้วเด้ปูเดี๋ยวนี้คันมันอยู่ใกล้ฮอดปูแล้วเดี๋ยวนี้
เป๊ะเลยพูดกันเออ เออว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเอาเอาเอามือให้ผู้นิมิตได้ก็จังไปเขามาก็ได้เออ
มือมือไม่ค่ะปูมือไม่ค่ะ
ครับผม
จะเข้าไปหาค่ะ
แมนแมนแมน
ปู
อืมอืม
กะสิเบิ่งมืออื่นนี่ล่ะปู
ใกล้หมดเวลาไปล่ะใกล้หมดเวลาไปเนี่ย
อันไหนก็ค่ะปู
ใกล้ใกล้หมดเวลาไปล่ะไล่สดอยู่บ่
ค่ะ อัดคลิปอะค่ะ ปู
โอ้หวานคลิปเอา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 ให้มิดนั่นละให้ผู้กันโอ้จะให้ได้หมดประทุกหมดประเทศพุ่นละผู้ก็อยากให้เป็นคนมีพ้นสินผู้ก็ว่าอยู่
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าบัดผู้ก็แปลไปตัวผู้มันใจมันเกินมันผลว่าเขาเนาะ
ครับผม
ค่ะ เขา
เออผันมาเขาตัวผู้อันเคยถือเคยได้นะ
ครับ
งวดนั้นหลวกอยู่แขนน้องเตาแดงยิ่งครึ่งเลยเนาะอันสามสามเนาะผู้ก็ว้ามันสิบ่เป็นหาสามสามมั้มันก็หลอกที่สามเป็นน้ำไม่ยิ่งนะหัวนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ผู้ก็เลยว่าเอามันสิบ่มาอีกบ่เลขสามสามนี่สเน่ผู้ว่านั่นน่ะมาอีหลีว่ะ
ครับ
ค่ะปู
เออคันแม่นคันแม่นนั่นมาลงท้ายนี่ยังสิจังทางเนาะสามสามสามนี่เนาะ
ค่ะปู
ครับ
นี่มันมาเป็นสองลงท้ายอีกก็แต่ว่ากับเขาตัวว่าจับออกผู้ก็ว่าอยู่เอา อันมันนี่สามตัวเดียวก็เอาสองไซสนุกผู้ว่า
ครับ
ปูก็ว่าเอาสองละปูใส่ก้อน
อันบ่สั่นแต่น้ำมียิ่งเอาสี่ไซเออ
ครับผม
ผู้ก็จับออกสองคู่
ค่ะ
ครับ
ผู้ก็จับออกสองคู่อันเอ็ดมินเพิ่นก็เลยมาผู้ว่าสิบ่เป็น อันถามหาบ่ว่านั่นก็เอาแล้วจะมัดผู้ว่าเพิ่นก็เขียนลงน้ำ
ค่ะ
ครับ
โอ้ดีใจน้ำค่ะปูเลขปูได้เข้าอีกค่ะจังไดเดี๋ยวหนูจังไปหาเด้อปูเด้อกะสิอั่นปูสิเพ่งสิหยังอีกเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าผู้ ผู้ โอ้ เออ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  อ่าได้ได้ผู้เฮ็ดได้หลายอย่างเออผู้เฮ็ดได้หลายอย่างเออ
ค่ะสิไปตามให้ FC เพิ่นคือเก่าค่ะ ค่ะปู
กันฝันบ่ได้ผู้กับเพ่งให้รถหน้า
ครับผมครับ
ค่ะมือมืออื่นผุละปูสิซอดแตะเด็ก
งวดก้อนงวดก้อน งวดงวดก้อนกับเขาเขาขันน้ำมนต์น้ำอยู่เด้อันผู้ให้แปดสามอยู่ดิขันน้ำมนต์
ค่ะปู
เออผู้ขันน้ำมนต์ก็งวดก้อนกับเขาน้ำอยู่
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะค่ะเดี๋ยว
งวดก้อนกับเขาทั้งขันน้ำมนต์เขาทั้งเพ่งอยู่
ค่ะปู ค่ะ ค่ะ เอาปูสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ ปูที่ให้แนวทางนะคะ
เอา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 
FC เพิ่นเนาะปูเนาะเลยมีโชคมีลาภนำกันเนาะปู
อืม เอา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  เออเอาผู้ก็ดีใจน้ำสุผู้สุคนเด้อที่ได้น้ำผู้ก็ได้ผู้ก็แต่ว่าผู้ก็บอกก็สมหวังสมนั่นอยู่ดอกผู้ก็บอกไปอยู่ก็ว่าถ้าไปพ้นหนี้พ้นสินเนี่ยผู้มันก็
ครับผม ครับ
อาจมีหลายตัวอยู่แต่ว่ามันก็มีเลขเพ่งเลขจุดธูปกับเลขฝันเนาะ
ค่ะปู
ครับปู่
แต่ว่าก็มาเขาเลขเพ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ปูก็ถือว่าหมานละปูเขาสูงวดอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่นะคะพูดคุยกับปูนะคะ เนาะเอาสายรุดไปแล้วนะคะ พี่น้องกับปูนะคะ เนาะค่ะขอ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากที่เฮาได้โทรสัมภาษณ์แสดงความยินดีเนาะกับปู่วัดป่าอุดรแล้วเนาะกะอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางต่องวดสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวทางแอดมินสิไปตามให้ FC ทุกคนทางช่องได้ลุ้นกัน อีกต่อไปเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนให้ FC ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดี